I'm not cool. I'm not cool. I'm not.
สวัสดีเพื่อนๆชาว HellYeah ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Korea หนึ่งศูนย์หนึ่งเย้
Korea
วู้ กลับมายังไงลูกคุณไฟวันนี้
เฮ้ย มันจึกไหม
มันจึง
มันทำผมใหม่ว่ะ
มันเป็นกิ้งก่า
เง้า มันทำไมมันเป็นกิ้งก่งกิ้งก่านี่
เออ
เขาได้ความเป็น feel เขาเป็น feel แบบว่า ครึ่งหนึ่งสีม่วง ครึ่งหนึ่งสีชมพ
เออูแต่ลิ้นก็ม่วง
<laughs> เยี่ยวก็ม่วงจ้า
แรงมาก
โอเลนเพราะวันนี้เราเตรียมลุคใหม่อะไรใหม่มาหมดเลยคุณเชน
เออ เออ
ทั้งผมเอ่ยชุดเอ่ยดูอะ
อ่ะ ยืมคุณไฟด้วย
คุณเชนยังแต่งตัวมาแบบอืมทำไมทำไมมันถึงต้องแต่งตัวอะไรกันขนาดนี้
เยี่ยว
เยี่ยวเลยเหรอ
เยี่ยวแตก
เพราะวันนี้เราจะมา react ใคร
เอ้า
คุณแม่เหรอ
ก็อีน้องข้างบ้านนี่เหรอ
อ๋อ เง้า
น้องอายอนอา
คุณแม่ คุณแม่ฮยอนาเท่านั้น
เออ คุณแม
เพราะว่าเราติดตามชีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
่ แม่น
เดินตยกันมาที่โรงเรียนเลยชีมาสอนเราเต้นอยู่แล้วเนาะเต้นอย่างอะฮัทฮัทฮัทอิชูเหรอ
อืม แม่น
หรือว่าจะเป็น say ha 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 say ha
เฮ้ย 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 โอ๊ยเธอ เธอไม่ใช่ตัวจริง
ยังไง
ตัวจริงมันต้องเป็นไอรนีในวันนี้ไอรนี
ไม่ได้วันเดย์ไอนั่นดิ เฮ้ยจริง
เออ
คือเราอะติดตามชีมาตั้งแต่วงแรกของชีเลยอ๋อ Wonder Girl หนึ่ง
แม่น Wonder Girl แล้วก็ขยับมาเป็นโฟมินิตเออ
Four Minute จนชีไปเติบโตเนาะ มีโซโล่เป็นของตัวเองพ่องทำ
อืม ว้าว
unit อะ Trouble Maker เอ่ย Triple H เอ่ยหรือว่า
อืม อืม
โอปากังนันซาแฮะ
เฮ้เฮ้เฮ้
แฮะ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 ซึ่งอะไรรู้ไหม
อืม
เจ็บไหม
เจ็บ ต่อ
ได้ยินเสียงไหมคุณผู้ชม
ซึ่ง ซึ่ง
ซึ่ง
เออ
ล่าสุดของล่าสุดเลยอะตอนนี้ชีไปอยู่ค่ายกับลุงไซ
อืม เออ
ก็คือหลังจากที่ชีแบบเคย collab งานกันใช่ไหมชีก็ออกไปอยู่ค่ายกับลุงไซเพื่อที่ชีจะสามารถทำเพลงของตัวเองได้แบบปัง
เออ ว้าว แต่งคนเดียวเข็นคนเดียวเต้นคนเดียว
ใช่คือปกติชีก็ทำเองอยู่แล้ว แต่แบบพอมาอยู่
อืม
P Nation ชีก็เลยเหมือนกับแบบว่าได้รับอิสระให้ทำอย่างเต็มที่
อืม อื
ก็เลยเป็นที่มาของการ
ม
comeback ครั้งนี้
อืม
ซึ่งเป็นการ comeback ในรอบแบบ สองสาม ปีเลยนะคุณเชน
เมินมาก
คือสงสารชีช่วงที่ผ่านมาชีก็มีปัญหาหลายอย่างอะไรเงี้ยชีก็โดนเรื่องแบบข่าวเอยอะไรเอยถูกไหม
อ๋ออ๋อย
แล้วก็ด้วยความที่ชีก็แบบไม่สบายด้วย
พักผ่อนก่อน
เออซึ่งก็คือพอพักผ่อนกลับมาปุ๊บก็มาพร้อมกับ comeback ที่พูดได้เลยว่าเผ็ชมากเห็น
เออ
teaser คือเยี่ยวแตก
แม่น
เยี่ยวแตกคือกูเจ็ดปืนมาบัตตันกูเปลี่ยนกางเกงแบบสุดโอ้
แม่น แม่นเงี่ยวเลยอ่ะเออ
นั่นแหละ จริงๆแล้วอ่ะ
เออ
อันอันต้องเข้านะแต่วันเนี้ย
แม่น อันอันโปโกะต่างๆ
ยังไม่เข้าเพราะว่าเรามี
อืม มี
ตัวช่วยที่จะนำเสนอให้การ react ครั้งนี้เผ็ดร้อนยิ่งขึ้น
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
มาใหม่
มาใหม่แบบใหม่แบบปัง เมื่อกี้ก็เป็นจังหวะ
เออ
เป็นมุก เป็นมุก
เป็นมุกเป็นมุก
อะไร
มาใหม่ไก่เชียงพริกกะเหรี่ยง
เฮ้ย
มาในนามของ
ของบูโช
บูโซ ว้าวมาก
ว้าวเวอร์ปัง
เป็นแท่งเป็นแท่งนี่คุณไปไม่กลัวเหรอเนี่ยฮะ
ฉันไม่ชอบ
เออ
เห็นแล้วมันจะเอาเข้าปาก
เออ ก็คือกินก็คือกินนั่นเอง
กินเพราะว่าไก่เชียงพริกกะเหรี่ยงเจ้านี้ได้ข่าวมาว่า
เออ
รสชาติเขาหนึบหนับแซ่บเผ็ดกำลังดี
ใช่ texture คือหนุบหนุบแล้วก็มีเพิ่มด้วยพริกกะเหรี่ยงทำให้เผ็ดเลิศ
อ่ะ อ๋อ
สามารถเอาไปแบบเข้าไมโครเวฟได
อ่ะฮะ
้ หม้อทอดไร้น้ำมันหรือว่าจะ
อ่าหม้ออบลมร้อน
ใช่ หรือว่าจะแบบ
ทอดปกติ
ปรุงอาหารทั่วไปได้เลย
อ่า ซึ่งวันนี้ยังไง เห็นแล้วอยากชิมแล้วอะ
ใช่เดี๋ยวก่อน ขอบอกว่าอันนี้นะผ่านอย.แล้วก็ฮาลาลเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ๋อก็คือไม่ว่าจะเป็น
เพราะฉะนั้น
ชาวมุส
ชาวพุทธ
และก็ชาวคริสต์
ได้หมด
เฮ้ยมัน
หรือว่าศาสนาเมียวก็ได
เอ้ย
้
<laughs> มันปังไปไหม
ปังมาก
แล้วถ้าจะเป็นชาติศาสนาฮยอนอาฉันกินได้
ได้
โลด
เอาชิมเลย
เพราะว่าเราจะได้ไปอ่ะ
เราได้ไปเอาลองชิมดูนะอ้าว
เฮ้ยมาเลย
ปรุงเสร็จ
เฮ้ยหอมนะ
หอมนะ
เอาดีๆแล้วคือดูอ่ะให้ดู
เอานะ
texture นางนะ
อืม
กรุบมากแม่
อืม หนึบนะ
อืม อืม
ลำนะ เผ็ดหน่อยๆกะเหรี่ยงเลย
อืม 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 อืมอืม ไม่แต่ว่าคำแรกมันติดหวานหวานหนึบหนึบเนี่ย
อืม อืม
texture แน่นมาก
แม่น อุ๊ยปลายปลายเผ็ดมาเลยนะ
อืมอืมอืม
แซ่บ
อืมไม่เหมือนกับไก่เซียงที่เคยกินอ่ะ
อืม
อันนี้มีความแบบแน่นกว่า แล้วก็รู้สึกว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ
อืม
มันถึงรสชาติกว่า
อืมแซ่บเลยนะเนี่ย
อืม
กระเทยชอบกินยำไม่ต้องสั่ง
อืม
ไม่ต้องสั่งยำแล้วนะก็คือยำมาเลยเนี่ย
อืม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 
อืมอ่ะถ้าใครอยากกินอยากชิมนะ สั่งได้เลยที่
อร่อย
ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Facebook ไลน์
หรอ แล้วมันจะแล้วมันยังไง
ใช่ที่
มันจะราคาเท่าไหร่
เพียงแค่
เพียงแค่
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
ฮะ
แต่ถ้าสั่งสี่
คือ
ส่งฟรีไปเลย
อันนี้ส่งฟรีค่ะไม่ได้ส่งฟรี
ส่งฟรีส่งฟรีไปเลยเออ
ก็คือฟรีอืมต้องสั่งสี่อัน
ใช่
คุ้มนะเอาจริงๆน่าได้ตั้งหลายแท่งด้วย
คุ้มว้าว ใช่
เพราะฉะนั้นอย่าลืมเนาะบูโช
แปดแท่ง
ไก่เชียงพริกกะเหรี่ยง
ใช่
อ่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี ไลน์ แอด
Shopee Lazada
ได้หมดเลยจ้า
ไปบูโชไก่เชียงพริกกะเหรี่ยง อ่ะออกกันเลยคุณไฟ
ไม่ไหว ยังไงดี เผ็ดขนาดนี้
เผ็ดขนาดนี้
ก็มีแรงแล้วไหม
แม่น
ไปดูอะไรที่เผ็ดเผ็ดยิ่งกว่ากันดีกว่า
แม่น
ซึ่งแบบเป็นการ comeback ที่แบบคือมันเห็นแล้วมันแบบ
เอ้ย teaser น่ากลัวมากเลยนะ
เนาะมันแบบไม่ไหว น่ากลัวยังไง
ว่าคุณไฟจะชุดอะไรขนาดไหนอีกตาม
อ๋อรอรอรอแล้วชุดที่มาวันนี้มันทำให้ผิดหวังไหม
ก็มาตรฐานดาวอังคารปะ
<laughs> เท่านั้น
เออ
อืมก็เอาเป็นว่าไปดูกันเลยแล้วกันเนาะ
ไปดูกันเลย
กับคุณแม่ HyunA
ในบทเพลงที่มีชื่อว่า
ในบทเพลงที่มีชื่อว่า I'm not
I'm not cool แต่เพื่อนฉันเป็นคุณครู
cool ฉันเหมือนเหรอ เราก็เป็นครู
ครูอย่าง
ครูสลา
แรงมากเราก็ครู
ครูอย่าง
ครูต้า
<laughs>
เอาไปไปไปเออไปหนึ่งสองไป
อ่ะไปดูไปดู อ๋อ
อ๋อ
งูเหรอโอ้ฉันนั่งงู
ทำนองแบบ หน้ามันงูฉันนึกว่าหลอดไฟ
งู
เฮ้ย
อ๋อชุดนี้ไงชุดใน teaser
มันเป็นงูหรือเปล่า
โอ้
มันลิงลิงกันอุ้ยชุดเหมือนฉันเลยอ่ะเฮ้ย
ผีเสื้อผีเสื้อ
เฮ้ยเฮ้ย
เออเธอแอบขโมยชุดเข้ามานะ
เฮ้ย ขโมยชุดเธอ <laughs> ทับจากเต้นเธอ
แต่ชอบชุดเนี้ยเธอว่าใส่แล้วมันจะได้อ๋อ
ข้างหลังเป็นแบบลาเทคเลิศมันซิกซาวอีกไง
งูน่ารักอ่ะ
ฮ่า
อุ้ยแดนเซอร์แดนเซอร์ไหวมากแดนเซอร์ไหวมากไอ้เต้าหัวโล้น
อืม
มีเครื่องหัวด้วย
โอ้โห
โอ้โอ
แห้งม้าก
ฉากนี้สวยเนาะ
น้ำมาเตอร์เออเลิศ
เนาะ อุ้ยชอบการแบบใช้ฉากเป็นหน้า
ถ้าเอากระแจมาตะกี้หนักมาก
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
แห้งเขย่ามาก
นี่ไงเสื้อเหมือนเธอเลยไปเลย
เขย่าไส้ติ่งเลือดเลยโอ้เฮ้ย
ฮะ ฮะ
เฮ้ยอะไรตบแหง
<laughs>
เฮ้ยชุดนี้มันจึ้งแม่มาใส่เกียร์ตัวห้ามย่ำตีนแม่เฮ้ยเฮ้ยผมแม่หนักมากโอ้โห
เออ โอ้เปลี่ยนชุดอีกแล้ว ชีแบบเป็นเพชรเป็นอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยเนี่ยชีมีน้ำตาเป็นฉาก
หน้าตาดังเลิศเนาะ มันมีเพศไปฉันเลยแถมนะฮะฮะขนาด
น่ารักดีอ่ะ
เฮ้ย โอ้ตุ๊กตามาก
อ๋อเป็นชุดกุหลาบ
เออเป็นชุดช่อช่อดอกไม้เหรอ
ช่อดอกไม้งานอันนี้หรือเปล่า งานแต่งงานหรือเปล่าโอ้ยชุดนี้ก็สวยเหอะชีเปลี่ยนหลายชุดมากเลยอ่ะ
เฮ้ย งาม เฮ้ย
สะใจว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงถุงมือถุงมือ
จึงก้อนเมฆสีชมพู
ไปไป
เฮ้ยเออ
ยังไง
เอาแล้วเลียปากเลยเพราะว่ากิน
อ๋อ โอ้เปลี่ยนชุดอีกแล้ว
กินไก่เชียงมาฮั่น
หล่อน อืมอืม
เฮ้ย
ชุดสวยอ่ะชุดแดนเซอร์สวย
ชุดใช่ เฮ้ย
เอาจริงชอบลุคหมดเลยแล้วนะ
ลูกของนางทั้งหมดแล้วเนาะ
เนาะมันดูแบบเซ็กซี่แบบ feminine โอ
อ้าวโห
้ อีคำแก้ว
กลัวกลัวง่วมแล้วว่าเธอ
โอ้โอ้โหแดนเซอร์โอ้
เลิศ
เกินไปไหมชุดนี้สวยจังราชินีผีเสื้อเหรอ
โอ้โห
อ๋อไม่มี feel ดอกไม้มี feel ผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออเป็นอันนี้หรือเปล่า
เป็นงูเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรออ่าสร้อยนางก็มีงู
Not cool เฮ้ยเฮ้ยแห้งแห้งมากขอ
โอ้ โห
ดูอะไรก่อนตอนเนี้ย
ไม่ไหวอ่ะแบบตามไม่ถูกเลยอ่ะ
<laughs> เออเฮ้ยเฮ้ย
ตายก็ดีพอแม่
เฮ้ย
หล่อนจะชอบเพลงนะว่ะ
เฮ้ยมาเลยแห้งแห้ง
เออไปอีกเอามีท่อน drop อีกเออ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 เบรกนั้นไปเฮ้ย
เลิศ เลิศ มาแล้ว เฮ้ย
เลิศเลิศ
เลิศไปไปไปมาแฮม
ยังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไป
โอ้
โอ้ต้องตึงขึ้นนะเธอตะเกียเสื้อเธอจะฉีกก่อนตะเกียเออ
เนี่ย <laughs> เป็น feel นะเป็น feel
เฮ้ยยังไงคุณไฟ
เลิศเนาะเลิศอยู่นะ
อันดับแรกฉันขอชมเพลงก่อนมันแนวแบบอาหรับกลิ่นเครื่องเป่าอะไรเงี้ยให้งูมันขึ้นมาให้มันเอยมัน
อ่า เป็นอี
ดื้อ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 เออแม
ดี เอ็มอาหรับเหรอเอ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 อจริงๆเออ เออ่
นเพลงที่มีงูออกมาเธอแม่น
เออ feel feel เนาะมันมีกลิ่นอายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วก็มีหลายหลาย drop นะ
อืม
ในแบบว่ามีติดหูคือ I'm not cool แล้วก็ใส่เลยเออเหมือนแบบเตรียมนะแบบ
คือแล้วก็เต้น
I'm not cool ไป
แล้วก็เตรียมเต้นเลยแบบทุกคนก็จะต้องแบบเฮ้ยแล้วก็เป็นอย่างเนาะ
อ่ะเออแม่น เออ
จริงในส่วนของเพลงรู้สึกว่าแปลกใหม่ดีอะ
อืม
รู้สึกมีรสชาติของความเผ็ดแบบเหมือนที่เธอบอกมันเป็นรสชาติเผ็ดแบบเครื่องเทศอะ
เออ
มันไม่ใช่เผ็ดแบบเผ็ดพริกร้อนเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น
เอออันนี้มันเผ็ด
เนาะมันมีความเครื่องเทศเผ็ดพริกกะเหรี่ยงหรือเปล่า
เผ็ด เผ็ดมาซาล่าเออ
ใช่คืออะไรอ่ะ
เครื่องเทศอินเดียเธอเออ
อ๋อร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 อเออเลิศเลิศเลิศเนาะด้วยความกลิ่นอายของความเป็นงูความเป็นอะไรเงี้ยแต่พอนางมาใช้ด้วยความแบบฉากเฉิกที่มัน
อืม
modern อะ
แม่น
อันนี้เข้าไปในส่วนของ production นะ
เออ
รู้สึกว่าแบบจริงๆฉากน้อยนะไม่มีถ่ายข้างนอกเลยถูกไหม
ฉันชอบนางใช้สีทวิตแบบจับคู่สีดีมากเลยนะ
อ่ะม่วงเหลืองถูกมาชมพูฟ้าหรืออะไรเงี้ยมีสีที่แบบตัดตัดกันไปเลยหรืออะไรเงี้ยแล้วมันเป็นสีแบบโทนหวานหมดเลยแต่เอามาทำให้มันดูเพจขึ้น
เออม่วงเหลืองแม่น อืม เพจแม่น อืม อืม
อ่ะซึ่งเอาจริงๆรู้สึกชอบแบบฉากที่มันเป็นเป็นเป็นกล่องอะที่มันเป็นกล่องที่เป็นหน้ากล่องสี่เหลี่ยมเป็นกำแพงอะเป็นกำแพงแล้วเป็นฉายแบบภาพเหรอเป็นแอล
เป็นเป็น เออ แม่น
อี ดี เป็นอะไรอย่างงี้เหรอซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันเก๋จังเลยอะแล้วฉากนั้นคือนางแบบมีความแบบมาตรงมาเต๋ออะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบล้ำๆแบบไฮเทคไฮเทค
เออ อืม แม่น
cyberpunk หน่อย
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าหรือฉันจะไปตัดมาเต๋อบ้างดี
เออแล้วเธอจะเป็นอาตุยนะฮะ
<laughs> อีกแล้วมีระหว่างกดหนึ่งอาตุย
อาตุย
สองอาไทย
เออ <laughs> แรงนะเธอเหมือนอาไทยมากกว่าอีกอะเนี่ย
<laughs> ยอดฉันอยากเป็นฮยอนอาอ่ะ
โอเค
แล้วยังไงในส่วนของการตัดต่อ เอ็ม วง เอ็ม วี
เดี๋ยวก่อนฉันขอ production อีกนิดนึง
อ่ะพูด
ฉันชอบเนื้อเนื้อแบบหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะนางใช้เขาเรียกว่าอะไรชุดลาเท็กซ์ใช่ไหม
อ่า
แล้วฉากนางอะก็ยังเป็นแบบเอาลาเท็กซ์มาห้อยห้อยเออ
เป็น texture เดียวกันมีความเล่นลิงก์กับ texture กับ
ใช่ฉันรู้สึกว่าทั้งชุดกับ prop อะ
art direction อ่ะ
กับ กับ production อะมันไปในทางเดียวกัน
คือเหมือนนางมี art direction ที่เป็นภาพที่ชัดเจนมากแล้วแต่ละคนแต่ละคนก็ใช้อันนี้เหมือนกันเช่น costume ก็ใช้คนทำฉากก็ใช้คนทำพ็อปก็ใช้
แม่นแม่น เออ ฉันก็ใช้ แม่นอืม
อืมขนาดตัดตรงตัดต่อเลยก็ยังรู้สึกว่าแบบ คือยั่วอยู่นะคือหมายถึงว่าถึงมันจะได้ไม่ได้ไม่ได้ดูมีฉากที่แบบยิ่งใหญ่มากแบบอะไรขนาดนั้นหรือซีจง
เลิศ อืม
ซี จี เยอะเวอร์แต่ว่าเรารู้สึกว่าอย่างเงี้ยคุ้มหมายถึงคุ้มที่ได้เห็นแบบไม่เห็นหนังเต้นขนาดนี้มานานแล้วนะเอาจริงๆเพลงก่อนนะคือเพลงแบลเลยนะ Flower Shower อะไรอย่างเงี้ยหรือเพลงที่นางแบบนั่นโน่นนี่นั่นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เห็นนางแบบ
อืม แม่น ไส้เลื่อนเลยเธอฉันอะ เอ อ แต่นี้มาแหงมาฟาดมาก
โคแบบโอ้อย่ามันแบบเผ็ดไม่ไหว
มันเป็นพี่กะเรีย
พริกกะเหรี่ยงไม่ไหวแล้ว
งเอ อ อ่ะ performance เลยนะพร้อมแห้ง
โอ้
ชุดยั่วมาก
ชุดชุดนี้มีในมีใน เอ็ม วี ไหม
จำไม่ได้เหมือนกันเฮ้เฮ้
เหมือนผมมาแวบๆปะแต่ชุดอื่นเด่นกว่าเนาะโอ้ท่าเต้นน่ารักอยู่นะโอ้ท่าเหมือนท่าเก่านางปะ
เฮ้ เฮ้ มาโฮฉันมาโฮฉันไม่ได้ดูเลยเก่าอะ
feel reuse ท่าแบบอะไรอย่างงี้ของนางเหมือนกันนะ
เฮ้ยมาแล้วไอ้เต้าเฮ้ยมามาเฮ้ย
โอ้ โอ้น่ารักอ่ะก็แต่งหน้าแหงกว่าฉันก่อน
อืมจ้ามาอีไฟเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยังไงแม่
ไป
อ่ะไปแล้ว
เอ้ยอืมเนาะคู่เฮ้ยเฮ้ยแห้งแห้งเลิศชุดนอนไม่ได้นอนน่ะเธอ
นะคือ เนาะ
เออ
มันมันเผ็ดไปไหม
เฮ้ย
ถ้ามันน่ารักอยู่นะ
เฮ้ยแห้ง
เฮ้ไป
มา เลิศ
เออเออเอออุ้ยชีใช้แดนเซอร์คุมอ่ะเอาจริงๆสวยโอ้
จริง โอ้ เอา
อุ้ยอยากได้อีสร้อยมุกที่ติดขา
เอา ที่ขา เฮ้ย
เลิศเนาะมัน feel แบบพาเนสแต่เป็นมุกอะ
ไปเลิศยั่วยั่วเออแห้งมาก
เออเออโอ้ ใส่น้องมาแล้วเหรอว้าว
เออ แห้ง
เลิศนะ
เลิศ
ไปไป
เฮ้ยมา
เฮ้ย
เอออามนอเฮ้ย
I'm not cool
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลิศ
ถ้าตบอกนี่เลิศเนาะ
สะใจเจ็บฉันเจ็บเฮ้ยเฮ้ยเลิศสับสับเออตามันเธอเลยเธอมีน้ำตาออกมา
ใช่ไหมล่ะฉันคิดมาแล้ว
ท่อนยังไงท่อนนี้อาหรับมาก
เนาะแล้วเป็น feel แบบเบรกแดนกลุ่มเหรอ
เลิศเอ๊ะเอ๊ะว่ะ
เออแล้วเป็นแบบเต้นเป็นหมู่เนาะ
ผู้ชายเขาใส่เครื่องหัวกันได้แล้วนะ
เออเห็นปะ
เออ
ฉันใส่มาก่อนอีกแล้ว
อืมเออ
เย็บปอกคืออะไรสวยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เนาะเฮ้ย
คือ
เฮ้ยเงือกแม่แฮม
เออเออ
ฟาดฟาดยิง
เอาแม่ไปแม่ไป
แฮม
เออเออเออหน้าต้องให้นางวะ
แฮม แม่น
เนาะหน้าแบบสลิดคันไฟอะเนาะโอ้โหเออเออไปไปไปเอออีกอีกอีก
เฮ้ย เลิศไป ถุงมือไม่หลุดเต้นยังไงก่อนน่ะให้ฮัดดีนะเธอเออ
โอ้หนูเฮ้ฮัลโหลแขนแขนขนาดนั้น
เฮ้ยไป
โอ้ โอ้ลด
ไป
รวมหมู่ละ
จบอีกปึ้ง อ่า
นี่ว่าอ่ะ
อะไรล่ะ
원더케이.
อ้าวยังไงอะคุณไฟ
ไม่ไหว
เพจ
เผ็ดไม่ไหวอยากได้น้ำมาล้างตาคือตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกว่าหรือว่านางกำลังออกเพลงที่พูดถึงเรื่องความแบบ
เออ
เหมือนในยุคปัจจุบันอะ
อืม
แบบผู้หญิงเหมือนมันจะถูกแบบถูกมองว่า ต้องแบบ girl crush ป่ะ
เออ
เข้าใจไหม
อืม
ต้องเป็นสาว fierce สาวเท่ถึงจะรู้สึกว่าแบบได้รับการยอมรับจาก
อืม อืม
จากผู้ชายหรือจากผู้หญิงด้วยกันเองอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆคือ
อืม
HyunA นางเป็นอย่างนี้ของนางมาตั้งแต่แรก
มันมานานแล้ว
เนาะจริตคันไฟของนางคือที่สุด เมื่อก่อนคือนางคือคนที่โดนแบบโดนสังคมโดนคนโดนอะไรอย่างเงี้ยว่ามากเลยอะ
ที่ว่าที่ว่าที่ ถอดเสื้อน่ะเออ
เออแบบทุกอย่างคืออะไรทุกอย่างที่นางทำคือนางแบบแหกขนบของความเป็นเคป๊อปหมดเลย
เลิศ
อันนี้คือเรื่องจริง อย่างทุกวันนี้อะนางคบเป็นแฟนเปิดตัวกับแฟน
เลิศ
อีดอนใช่ไหม ก็คือชื่ออีดอนแฟนนางชื่ออีดอนไม่ได้ด่า
ฮะ โอ้ย สะดุ้งเลยเออ
อันนั้นด่าอีเชฟนะคะอันนี้ด่า ตัวเล
อีดอนใช่ไหมว่าสะดุ้งเวอร์
นั่นแหละคือหมายถึงว่ารู้สึกว่านางจะเป็นคนที่แหกขนบของความเป็นแบบ ไอดอลหญิงจะต้องเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยไอดอลหญิงต้องไม่พูดเรื่องความรักไม่พูดเรื่องอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ายิ่งการที่นางออกมาบอกอย่างเงี้ยว่าแบบ
เออ
เฮ้ยฉันไม่ได้ฉันไม่ได้เป็นคน cool ฉันไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะแบบอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าเพราะว่านางเป็นตัวของนางเองมากกว่า
อืม อื
คือนึกออกไหมถ้าสมมติแบบ
ม
I am myself อะไรเงี้ย I love myself I am me อ่ะ
เออ เลิศ
I I love myself yeah มันก็คือ
เออ เออ
จึงจบทุกอย่างคือจบ
แม่น
ถูกไหมจะทำอะไรก็ทำไปสิ you จะเป็นอย่างนี้ คนเซ็กซี่มีความมี confidence มีความ sexual ในตัวเองก็คือที่สุดแล้ว
ใช่ มีความหัวสองสีก็ได้ จะมีความสร้อยไข่มุกก็ได้
ก็ได้ หรือจะใส่เพชรใส่แหบป่าติดเพชรตรงใน
เออ ก็ได้ แม่น
ก็ได้
อืม
อืมแค่จะมาเพีย อ่ะอ่ะพอหอมปากหอมคอ ดูแล้วมีความสุขนะ
เออ
รู้สึก feel feel ดิอืม
ใช่แม่นโอเค
โอเค
คลิปนี้เนาะ
ถ้า
ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะจ๊ะ
โอเค
ที่สำคัญถ้ามีคอมเมนต์อะไรหรือว่ามีคนที่แบบโอ้ยรู้แล้วค่ะว่าเนื้อเพลงมันแปลว่าอะไร พูดว่าอะไรก็ฝากมาคอมเมนต์บอกเราหน่อยละกันที่สำคัญอย่าลืมติด
เออ อืม
hashtag hell yeah underscore reaction
hashtag hellyeah underscore reaction อ่ะแล้วก็อย่าลืม บูโชของเราเนาะ
ไก่เชียงพริกกะเหรี่ยงเผ็ดเผ็ดจ้า
พริกกะเหรี่ยง เออถ้าใครอยากสั่งก็ทุกช่องทางเนาะ
ใช่ตามนั้นเลยราคาถูกมาก
อืม ใช่
แล้วก็ที่สำคัญอร่อยแล้วก็ได้คุณภาพจ้า
ใช่ สำหรับวันนี้กะเหรี่ยงตัวจริงลาไปก่อนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
อะอะอะ
I'm not cool.
I'm not
ไป
I'm not cool. I'm not.